แล้วก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานพันท้ายนะครับ และงานหน้าไม้ยิงปลา วันนี้ผมก็จะเอางานท้ายนะครับ ไม้ประดู่ส้มแกะกันลื่นนะครับ ใส่ครอบไกอลูไดสี ติดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาตินะครับ ก็รูปทรงประมาณนี้ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตัวเดียวกับ ID Line 062-992-3213 นะครับ ย้ำนะครับ 062-992-3213 นะครับ แกะกันลื่นนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้ประดู่ส้มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ